สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียว จอมใจจารชนในซีซั่นที่สองครับหลังจากที่แสงแดดหลังเที่ยงได้สาดส่องเข้ามาผู้คนรอบบริเวณก็เกิดชุลมุนขึ้นมาแล้วก็มีทั้งเสียงหวีดร้องเสียงผู้คนที่อุทานออกมาแล้วก็มีคนที่ล่าถอยออกมาเพื่อไปตามหมอหลวงแล้วก็เหล่าองครักษ์ที่วิ่งกูกันเข้ามาแต่ว่าฉู่เฉียวก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิมส่วนดวงตาของนางก็คล้ายกับว่าไม่อาจทนทานต่อแสงและเงาเช่นนั้นส่วนดวงอาทิตย์ก็คล้ายกับว่าเป็นน้ำแข็งที่สาดส่องเข้ามาแล้วก็ทำให้ร่างกายของนางนั้นเหน็บหนาวขึ้นมาแล้วก็คล้ายกับว่าตัวนางนั้นถูกจุ่มด้วยน้ำเย็นจนไอหนาวนั้นได้แผ่ซ่านมาถึงปลายเท้าทั้งสองเท้าช่วงเอวจนถึงทรวงอกตลอดจนหัวใจที่เต้นโครมครามและหัวใจนี้ก็แทบกระเด็นออกจากทรวงอกแม้กระทั่งลำคอของนางก็รู้สึกว่าทั้งแสบคอและก็ขมคอแม้แต่ลมหายใจที่หายใจเข้าออกก็กลายเป็นติดขัดขึ้นมาส่วนไทเฮาในตอนนี้ฉลองพระองค์ของพระนางก็ได้ชุ่มไปด้วยเลือดของหลี่เช่อและบนใบหน้าของไทเฮาก็ขาวซีดแล้วก็แฝงไปด้วยความคลุ้มคลั่งดวงตาของไทเฮานั้นดุร้ายแล้วก็น่ากลัวหลังจากไทเฮาได้ถูกจับกุมตัวแล้วพระนางก็ไม่ดิ้นรนขัดขืนแล้วก็ยอมให้จับตัวแต่โดยดีเพียงแต่พระนางได้กล่าวออกมาด้วยเสียงเกลียดชังว่าพวกเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นตัวเดรัจฉานล้วนสมควรตายข้าฆ่าเขาตอนนี้ก็ฆ่าเจ้าอีกคนข้าจะแก้แค้นให้สามีและก็ลูกของข้าเมื่อถึงตอนนี้ครับเราก็ต้องอธิบายหน่อยครับเขาที่ไทเฮาหมายถึงเนี่ยก็คือจักรพรรดิองค์กรที่เป็นพ่อของหลี่เช่อนั่นเองส่วนตอนนี้ที่กล่าวว่าข้าฆ่าเจ้านั่นก็คือหลี่เช่อนั่นเองแต่ถ้าให้คาดเดาก็คือจักรพรรดิองค์กรที่เป็นพ่อของหลี่เช่อเนี่ยน่าจะไปยึดอำนาจแล้วก็ฉุดไทเฮามาและจากนั้นก็ฆ่าสามีเก่าของไทเฮาหรือว่าพ่อของลั่วหวังนั่นเองส่วนหลี่เช่อก็เป็นลูกที่ไทเฮาเนี่ยไม่ได้รักสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไทเฮาเนี่ยก็เลยมาแก้แค้นให้กับลั่วหวังนั่นเองและในชั่ววูบต่อมาฉู่เฉียวก็ได้มองเห็นแววตาของหลี่เช่อและนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของฉู่เฉียวที่นางรู้สึกว่าตัวเองได้มองทะลุจากดวงตาถึงก้นบึ้งหัวใจของหลี่เช่อและดวงตาของหลี่เช่อก็ไม่หลุกหลิกเหมือนเมื่อก่อนรวมทั้งไม่ลึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ไม่ราบเรียบไร้คลื่นเหมือนเมื่อก่อนและในช่วงขณะนี้ฉู่เฉียวก็ได้มองเห็นอย่างชัดเจนนั่นคือความรู้สึกที่รักโลภโกรธหลงและนั่นก็คือความรู้สึกที่กดดันกักเก็บจนเอ่อล้นและนั่นก็คือความวังเวงที่ขาวโพลนแล้วก็เหมือนกับผืนหิมะที่นอกด่านและในตอนนี้หลี่เช่อก็ยังนอนนิ่งอยู่ตรงนั้นและที่มุมปากของหลี่เช่อก็ได้มีเลือดไหลทะลักออกมาจนเปียกชุ่มไปทั่วร่างของเขาหลี่เช่อได้จ้องมองมารดาตัวเองอย่างเงียบเชียบและในแววตาของหลี่เช่อก็ปราศจากความหวาดหวั่นพรั่นพรึงไร้ซึ่งความเครียดแค้นและโกรธเคืองแต่ว่าในดวงตาของหลี่เช่อกลับมีแค่ความอ่อนล้า ที่โหมซัดเข้ามาอย่างมืดฟ้ามัวดินและความอ่อนล้านี้ก็ได้โหมซัดหลี่เช่อจนได้หม่นหมองขึ้นมาและในตอนนี้ที่ด้านนอกก็ได้มีลมพัดเข้ามาอย่างรุนแรงจนกระดาษหน้าต่างได้สั่นไหวขึ้นมาส่วนเลือดที่ไหลนองบนพื้นก็ได้ไหลคดเคี้ยวตลอดจนผู้คนที่เข้ามาห้ามเลือดให้หลี่เช่อส่วนที่นอกตำหนักก็ปรากฏเสียงร้องอย่างโกลาหลและทุกอย่างทั่วบริเวณก็วุ่นวายไปหมดแต่ว่าฉู่เฉียวก็คล้ายกับว่าจะไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นและในตอนนี้ฉู่เฉียวก็ยังยืนอยู่กับที่แล้วก็มองตาค้างอยู่เช่นนั้นแล้วจากนั้นความเย็นเยือกก็ได้แผ่ซ่านเข้ามาทีละนิดจนกระทั่งเข้าสู่ก้นบึ้งของหัวใจหลังจากฉู่เฉียวได้ยืนอยู่นานก็มีคนพยายามฉุดลากนางแต่ว่านางก็ดึงดันว่าไม่ยอมไปแล้วก็คล้ายกับว่าที่ใต้ฝ่าเท้านั้นได้มีรากงอกออกมาจนไม่อยากขยับไปไหนหลังจากฉู่เฉียวได้นิ่งเงียบอยู่นานในตอนนี้ฉู่เฉียวก็รู้สึกถึงความหวาดหวั่นพรั่นกลัวขึ้นมาพร้อมทั้งนิ้วมือทั้งสองข้างก็ได้สั่นละลิกขึ้นมาไม่หยุดและในตอนนี้ฉู่เฉียวก็มีความรู้สึกว่านางไม่อยากก้าวขาออกไปเนื่องเพราะเลือดของหลี่เช่อได้ไหลออกมาอย่างไม่หยุดและนางก็กลัวว่าหากออกไปก็อาจไม่ได้กลับเข้ามาอีกแล้วและในตอนนี้ผู้คนยิ่งมาก็ยิ่งเนืองแน่นแล้วจากนั้นก็มีคนตะโกนใส่หูของฉู่เฉียวแต่ว่านางก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งสิ้นแม้ว่าจะมีผู้คนพยายามลากนางออกไปแต่ว่านางก็ผลักผู้คนจนกระเด็นแล้วก็พยายามจะไปหาหลี่เช่อแล้วจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าจับนางไว้และเสียงนี้ก็เป็นเสียงองครักษ์ที่ตะโกนขึ้นแล้วจากนั้นผู้คนในวังก็วิ่งเข้ามาหาฉู่เฉียวแต่ว่าฉู่เฉียวก็ได้จ้องมองด้วยความตึงเครียดและทั่วทั้งร่างของนางก็แผ่ซ่านไปด้วยความเย็นเยียบและแล้วก็มีเสียงดังขึ้นว่าปล่อยนางและเสียงนี้ก็คือเสียงของหลี่เช่อที่ดังขึ้นมานั่นเองและจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาอีกว่าฝ่าบาทขยับไม่ได้พะยะค่ะและจากนั้นหลี่เช่อก็ได้ทรุดลงพร้อมกับเลือดที่ไหลกระฉูดออกมาจากปากแผลแล้วจากนั้นประตูก็ได้ถูกปิดแน่นแม้แต่แสงอาทิตย์ก็ถูกกันออกไปแต่ว่าฉู่เฉียวก็ยังยืนอยู่นอกกลุ่มคนแล้วก็มองไม่เห็นหน้าตาของหลี่เช่อแต่สิ่งที่นางนั้นมองเห็นก็มีเพียงมือของหลี่เช่อที่ห้อยตกลงมาจากเตียงและในตอนนี้ดวงตาของฉู่เฉียวก็กลายเป็นผ้าเลือนขึ้นมาและแน่นอนว่านางก็ได้เป็นลมไปเรียบร้อยแล้วแต่เมื่อฉู่เฉียวนั้นรู้สึกตัวขึ้นมาที่รอบตัวนางก็เต็มไปด้วยความเงียบสงัดและขณะที่นางกำลังเคลิบเคลิ้มอยู่นั้นนางก็เข้าใจว่าตัวเองนั้นกำลังฝันอยู่แต่ทว่าเมื่อนางได้เห็นใบหน้าของเหมยเซียงหัวใจของนางก็เจ็บแปลบขึ้นมาทันทีและจากนั้นนางก็เลิกผ้าห่มแล้วก็กระโดดลงจากเตียงโดยที่ไม่ได้สวมใส่รองเท้าแต่แล้วที่ด้านนอกก็มีเสียงดังขึ้นว่าแม่นางฉู่เล่าและเสียงนี้ก็คือเสียงบุรุษที่ดังมาจากด้านนอกฉู่เฉียวได้วิ่งเท้าเปล่าออกมาโดยที่ผมเผ้าของนางนั้นก็ยังยุ่งเหยิงอยู่ซุนตีเมื่อเห็นฉู่เฉียวสีหน้าของเขาก็แปรเปลี่ยนไปและจากนั้นซุนตีก็ได้ก้มหน้าลงแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าฝ่าบาทอยากพบท่านพอซุนตีได้กล่าวจบฉู่เฉียวก็ได้มุ่งหน้าไปยังตำหนักอีซินที่เงียบสงบนางได้เดินตรงเข้าไปแล้วก็แหวกผ้าม่านเข้าไปทีละชั้นกระทั่งในที่สุดนางก็มาถึงหน้าเตียงมังกรของหลี่เช่อแล้วฉู่เฉียวก็รู้สึกได้ลางๆว่าในตอนนี้หลี่เช่อได้หลอมรวมกับเตียงมังกรแล้วแล้วจากนั้นฉู่เฉียวก็ได้คุกเข่าลงข้างเตียงแล้วจากนั้นนางก็ค่อยๆยื่นมือที่เย็นเยียบออกไป หลังจากที่ปลายนิ้วของนางได้แตะถูกแขนหลี่เช่อนางก็ได้ดึงมือกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายของหลี่เช่อนั้นเย็นกว่าตัวนางซะอีกและฉู่เฉียวก็มีความรู้สึกว่าร่างกายของหลี่เช่อนั้นเย็นกว่าหิมะที่เย็นเปื่อยซะอีกและในตอนนี้ลมหายใจของฉู่เฉียวนั้นก็เบาหวิวขึ้นมาหลังจากฉู่เฉียวได้นิ่งเงียบอยู่นานนางก็ได้เอ่ยขึ้นว่าหลี่เช่อข้ามาเยี่ยมท่านแล้วพอฉู่เฉียวได้กล่าวจบขนตาของหลี่เช่อก็ได้สั่นไหวขึ้นมาทีละน้อยแล้วจากนั้นหลี่เช่อก็ค่อยๆเพ่งมองฉู่เฉียวด้วยแววตาที่สงบนิ่งหลี่เช่อได้ยื่นมือออกมาอย่างยากเย็นเพื่อทักทายฉู่เฉียวพร้อมทั้งเอ่ยด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่าเฉียวเฉียวฉู่เฉียวพอฟังก็น้ำตาคลอขึ้นมาแล้วจากนั้นฉู่เฉียวก็ค่อยๆกุมมือของหลี่เช่อเอาไว้และเวลาแค่ไม่กี่วันหลี่เช่อก็ถึงกับซูบผอมจนนิ้วมือนั้นปูดโปนและความสงสารที่รุนแรงก็ทำให้ลำคอของฉู่เฉียวนั้นสั่นเครือแล้วก็พูดไม่เป็นเสียงและแล้วฉู่เฉียวก็ได้ร้องไห้ออกมาส่วนหลี่เช่อก็ได้มุ่นคิ้วเบาๆแล้วก็ยื่นมือเพื่อมาลูบแก้มของนางแล้วจากนั้นหลี่เช่อก็ได้กล่าวขึ้นว่าเจ้าไม่ต้องร้องพอหลี่เช่อได้เอ่ยปากขึ้นอีกครั้งฉู่เฉียวก็ได้กล่าวขึ้นว่าข้าผิดเองและแล้วน้ำตาของฉู่เฉียวก็ได้ไหลเป็นสายแล้วก็หนักกว่าเดิมแล้วนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าข้ารับปากว่าข้าจะอยู่กับท่านตลอดเวลาข้าไม่ควรออกไปหลี่เช่อพอฟังก็ได้ยิ้มออกมาในตอนนี้หลี่เช่อได้นอนราบอยู่บนเตียงที่กว้างส่วนสายตาก็มองไปยังเพดานที่มีลวดลายสีทองน้ำเสียงของหลี่เช่อนั้นเยือกเย็นแล้วก็สงบแล้วก็ปราศจากวี่แววหรือว่าความขุ่นเคืองและหลี่เช่อก็ได้กล่าวออกมาว่าโทษเจ้าได้อย่างไรนั่นเป็นเสด็จแม่ของข้าเมื่อหลี่เช่อกล่าวถึงตอนนี้ตัวของเขาก็ได้หอบแล้วก็ไออย่างรุนแรงและซุ้มเสียงของหลี่เช่อในตอนนี้ก็อ่อนแอแล้วก็อ่อนแรงเป็นอย่างมากส่วนฉู่เฉียวไม่เห็นดังนั้นก็เตรียมวิ่งไปตามหมอหลวงแต่ว่าหลี่เช่อก็ดึงแขนของนางไว้แน่นแล้วก็กล่าวขึ้นว่าใครใครจะคาดคิดเล่าแล้วจากนั้นลมก็ได้พัดโชยเข้ามาพร้อมกับเสียงร่ำไห้ของนางกำนัลที่อยู่ในวังส่วนหลี่เช่อก็ได้กล่าวอย่างยากเย็นอีกว่าเดิมทีอยากส่งเจ้าออกเรือนด้วยตัวข้าเองแต่ว่าตอนนี้เกรงว่าไม่ไหวแล้วฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวขึ้นว่าไม่จริงและเสียงของนางก็ดังสะท้อนไปทั่วตำหนักฉู่เฉียวได้บีบมือของหลี่เช่ออย่างรุนแรงแล้วก็คล้ายกับว่านางจะแย่งชิงเขากลับมาพร้อมทั้งกล่าวขึ้นว่าท่านไม่เป็นไรส่วนหลี่เช่อพอฟังก็ได้จ้องมองนางแล้วก็ระบายลมหายใจออกมาและรอยยิ้มของหลี่เช่อก็เหมือนกับสว่านที่ทิ่มแทงก็ถึงหัวใจของฉู่เฉียวและในตอนนี้ฉู่เฉียวก็รู้สึกตื่นผวาน้ำตาของนางจึงได้ร่วงรินลงมาอีกครั้งแล้วจากนั้นนางก็ได้แกว่งแขนเบาๆแล้วก็กล่าวขึ้นว่าท่านไม่อยู่แล้วข้าจะทำอย่างไรถ้าข้าเกิดเรื่องใครจะช่วยข้าข้าไม่มีที่อยู่ใครจะหาข้าวหาน้ำให้ข้ากินพอฉู่เฉียวได้กล่าวจบรอยยิ้มทะเลนของหลี่เช่อก็ได้ผุดขึ้นมาแล้วหลี่เช่อก็ได้บ่นพึมพำว่าที่แท้ข้าก็โดนหลอกใช้นั่นเองในตอนนี้ฉู่เฉียวได้มองดูหลี่เช่ออย่างอ่อนแรงและหัวใจของนางก็เจ็บปวดราวกับว่าได้ถูกมีดคว้านที่หัวใจ แล้วจากนั้นหลี่เช่อก็กล่าวด้วยเสียงจืดชืดว่าข้าส่งคนไปแจ้งให้กับอีเหวินเย่แล้วจะมีคนส่งเจ้าไปหาเขาส่วนเจ้าก็ไปอยู่กับเขาเถอะพอหลี่เช่อกล่าวถึงตอนนี้ฉู่เฉียวก็ได้ขบริมฝีปากเอาไว้แต่ว่าหลี่เช่อก็ยังกล่าวต่ออีกว่าต่อไปก็อย่าได้ดื้อรั้นและอย่าทำนิสัยเด็กๆอีกในตอนนี้หว่างคิ้วของหลี่เช่อเมื่อยิ่งมาก็ยิ่งขมวดแน่นและสองตาที่พร่ามัวของหลี่เช่อก็ได้จับจ้องมองดูฉู่เฉียวอย่างไม่เสื่อมคลายพร้อมทั้งกล่าวขึ้นว่าเฉียวเฉียวช่วยพยุงข้าลุกขึ้นฉู่เฉียวพอฟังก็ตกใจหน้าสั่นขึ้นมาทันทีแต่ว่านางนั้นยังไม่ทันพูดออกมาก็พบว่าแววตาของหลี่เช่อนั้นกลับทอแววดึงดันออกมาแต่ว่าหัวใจของนางกลับปวดแปบขึ้นมาในขณะที่ประคองหลี่เช่อลุกขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้หวายที่อยู่ริมหน้าต่างส่วนชุดที่หลี่เช่อนั้นสวมใส่นั้นก็เป็นเพียงเสื้อผ้าเรียบๆชุดหนึ่งที่มองไปแล้วก็แฝงไปด้วยความเศร้าสร้อยแล้วก็หงอยเหงาเมื่อหลี่เช่อได้นั่งที่ริมหน้าต่างแล้วเขาก็กล่าวขึ้นว่าเฉียวเฉียวผมข้ายุ่งหมดแล้วฉู่เฉียวพอฟังก็ได้ผงกศีรษะแล้วก็หยิบหวีหยกสีขาวขึ้นมาแล้วจากนั้นนางก็ได้สยายผมของหลี่เช่อแล้วก็บรรจงหวีอย่างเรียบร้อยแต่ว่ามือของนางนั้นก็เริ่มสั่นขึ้นมาแต่ว่าหลี่เช่อกลับไม่รู้สึกว่ามือของฉู่เฉียวนั้นสั่นละลิกขึ้นมาเมื่อหวีผมเรียบร้อยแล้วหลี่เช่อก็ได้เบือนหน้ามาช้าๆแล้วก็ถามฉู่เฉียวว่าเฉียวเฉียวข้างามหรือไม่ส่วนฉู่เฉียวเมื่อเห็นใบหน้าอันหม่นหมองของหลี่เช่อนางก็ได้ฝืนยิ้มแล้วก็กล่าวขึ้นมาว่าท่านหล่อเหลายิ่งส่วนหลี่เช่อก็ยิ้มแล้วก็พลางเอ่ยขึ้นว่าเจ้าชมข้าใช่หรือไม่ส่วนฉู่เฉียวก็พยักหน้าแล้วก็เห็นหลี่เช่อได้ยิ้มออกมาอย่างเบิกบานใจแล้วจากนั้นฉู่เฉียวก็ได้ข่มกั้นความสะเทือนใจลงไปแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าหลี่เช่อท่านยังมีความปรารถนาอันใดหรือไม่หลี่เช่อพอฟังก็ได้กล่าวว่าความปรารถนาหลี่เช่อได้ใช้ความคิดหลังจากผ่านไปเนิ่นนานก็ยิ้มออกมาแล้วก็กล่าวว่าไม่มีแล้วและในตอนนี้ลมหายใจของหลี่เช่อเมื่อยิ่งมาก็ยิ่งหอบแล้วจากนั้นหลี่เช่อได้ยื่นมือออกมาแล้วก็กล่าวขึ้นว่าเฉียวเฉียวมาให้ข้ากอดสักครั้งได้หรือไม่เมื่อหลี่เช่อกล่าวถึงตอนนี้ที่นอกหน้าต่างก็มีลมพัดแรงขึ้นมาและลมที่พัดเข้ามาก็กระแทกหน้าต่างบานเล็กๆจนเปิดออกส่วนดอกไม้ที่อยู่ด้านนอกก็ได้พัดปลิวเข้ามาในตำหนักแล้วก็ตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นของดอกไม้แต่ว่าคอหอยของฉู่เฉียวก็คล้ายกับว่าได้ถูกคนนั้นกัดแน่นแล้วก็เจ็บปวดแสนสาหัสขึ้นมาในตอนนี้ฉู่เฉียวได้คุกเข่าเหนือพื้นแล้วก็ซุกเข้าไปในอ้อมอกของหลี่เช่อพร้อมกับน้ำตาที่เปียกชุ่มในอ้อมอกของหลี่เช่อและลมหายใจของหลี่เช่อก็ค่อยๆจางหายไปแล้วก็คล้ายกับดอกอิงฮวาที่ล่องลอยไปตามสายลมตราบจนเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแสงจันทร์ก็ได้สาดส่องเข้ามาและในความเลื่อนลอยนี้ก็คล้ายกับสู่ห้วงเวลาในวันนั้นวันที่หลี่เช่อได้ใส่ชุดสีแดงแล้วก็กระโจนลงมาจากด้านบนแล้วจากนั้นหลี่เช่อก็หัวเราะที่ข้างหูของฉู่เฉียวส่วนฉู่เฉียวก็ได้กล่าวขึ้นว่า ยังไม่หยุดใช่หรือไม่และภาพในอดีตนี้ก็คล้ายกับภาพฝันฉากหนึ่งความรุ่งโรจน์ได้ลาลับไปแล้วและที่เหลือก็คือความขาวซีดในตอนนี้แววตาของฉู่เฉียวก็เหมือนกับเถ้าถ่านที่มอดไหม้จนหมดสิ้นแล้วแล้วก็ประกอบไปด้วยความเย็นเยือกแล้วก็ความเคว้งคว้างในตอนนี้ฉู่เฉียวได้ลุกขึ้นช้าๆแล้วจากนั้นก็หันไปมองหลี่เช่อที่ยังคงนั่งอย่างเงียบๆแล้วศีรษะก็เอียงไปข้างหนึ่งแล้วก็คล้ายกับว่าตัวเขานั้นกำลังหลับอยู่สุดท้ายความสวยสดงดงามความเลิศหรูอลังการทั้งหมดก็กลายเป็นความเดียวดายและความหม่นหมองในวันนี้หลังจากที่ฉู่เฉียวได้เปิดประตูตำหนักออกไปที่ด้านนอกก็เต็มไปด้วยขุนนางใหญ่น้อยแล้วก็นางสนมที่คุกเข่าอย่างเนืองแน่นซุนตีก็ได้จ้องมองฉู่เฉียวพร้อมกับแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามส่วนฉู่เฉียวก็ได้มองซุนตีอย่างเลื่อนลอยและสุดท้ายนางก็ได้ผงกศีรษะพร้อมกันนั้นก็มีเสียงประกาศดังขึ้นว่าจักรพรรดิสวรรคตแล้วหลังจากสิ้นคำประกาศเสียงร่ำไห้ก็ดังไปทั่วทั้งวังพร้อมกันนั้นเสียงระฆังมรณะก็ได้ดังขึ้นยาวๆส่วนฉู่เฉียวก็ได้เงยหน้าขึ้นพร้อมกับลมที่พัดแรงเข้ามาและบนโค้งฟ้าที่เวิ้งว้างฉู่เฉียวก็คล้ายมองเห็นใบหน้าที่สดใสแล้วก็เหมือนจิ้งจอกที่ผุดรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งแล้วจากนั้นนางกำนัลก็วิ่งมาตามระเบียงยาวแล้วก็กระซิบที่ข้างหูสุนตีว่าพอระฆังดังศีรษะก็กระแทกกับขอบโต๊ะเลือดนองไม่รอดแล้วจะอย่างไรก็ไทเฮาภายใต้ดวงจันทร์ที่คล้ายน้ำค้างเส้นโลหิตที่แทบแข็งน้ำตาสายหนึ่งก็ได้ไหลรินออกมาในที่สุดและความโศกเศร้าก็เข้าสู่ราชวังที่ย้อมด้วยโลหิตของผู้คนไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ